สวัสดีค่ะ กินกับน้องเอก by Norway นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสลงไปในเมืองนะคะ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศดีๆนะคะ ช่วงคริสต์มาสนะคะมาให้ดูกันค่ะ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็ลงมาจับจ่ายซื้อของนะคะ เป็นของขวัญเด็กบ้าง แล้วก็เป็นเบียร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นดอกไม้อะไรเงี้ยก็ทยอยทยอยหิ้วกันออกมานะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเด็กๆ วันนี้ก็พาเด็กๆไปกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ หลังจากกินแฮมเบอร์เกอร์เสร็จแล้วก็ออกมานั่งรอป๊าป๊าค่ะ ทีนี้มีพี่เขาบอกว่าเนี่ยตรงนั้นอ่ะที่เขาเป็นรถนั่นน่ะเขาแจกไอ้เป๊ปซี่ฟรีนะคะ ก็เลยไปเอามา พอน้องเงกับน้องจ๊อบไปเอามาเขาก็จะให้ตัวแขวนของต้นคริสต์มาสประจำปีมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ น้องจ๊อบกับน้องเง็กวันนี้รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ จริงๆเขามีความสุขทุกวันค่ะ แต่วันนี้น้องจ๊อบบอกว่าลูกได้คูล่าตั้ง2ขวดตั้ง2กระป๋องแน่เรารักกันเรารักกันนี่ค่ะ น้องเง็กก็มีความสุขเห็นไหมคะโอ้โหกอดกันใหญ่เลยค่ะสองคุณพี่น้อง นี่ค่ะหลังจากไปห้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขับรถกลับบ้านนะคะเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะคะ4 โมงเย็นนี่ตอนนี้ทั้งหิมะทั้งฝนนะคะ ดูสิ อันนี้ถนนหนทางตอนนี้อยู่ในเมืองนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยนี่ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะคะเพราะบ้านเนี่ยที่บ้านจะเป็นแบบไม่มีเสาไฟไม่มีอะไรเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยคือถนนทางเข้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าไปในเขตหมู่บ้านนะคะ ก็ในเขตที่เราอยู่นะคะ เนี่ยหิมะสวยมากนะทั้งหิมะทั้งฝนทั้งลม โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยค่ะว่ามันหนาวขนาดไหนนะคะ วันนี้ออกไปปุ๊บมันก็ หนาวกันเลยติดลบทุกวันนะคะ ทีนี้ ก็เสร็จแล้วก็วันนี้สามีพาไปซื้อเนื้อนะคะ เศษเนื้อมาต้มนะคะ เนี่ยนี่เราก็จะเอามาล้างล้างนะคะ วันนี้สามีซื้อให้10 กิโลนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเศษเนื้อนะคะ หลังจากนั้นทำเสร็จแล้วก็จะเอามาล้างล้างเสร็จแล้วก็จะมาต้ม ต้มทีนึงก็ต้มประมาณเกือบ10 โลเลยนะคะ เพราะว่าต้มครั้งเดียวค่ะ แล้วก็เอาแช่แต่ช่องฟิตเอาไว้นะคะ เวลาจะกินค่อยเข้าออกมานะคะ ยังไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ